ก็ขอโทษขออภัยมาอีกเทื่อนึงเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋า สาวหล้าน้อยบ่อยากเว้าเนาะจ้ะเนาะ แต่หากว่าก็ติดในหัวสมองจ้ะ ก็ขอบบุญขอบคุณอันทุกคอมเมนต์เลยเนาะจ้ะ มื้อนี้จ้ะพี่น้องจ๋า สาวหล้าน้อยก็มีคนมาคอมเมนต์อันพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆทุกคนเลยเนาะจ้ะเนาะ มาให้กำลังใจเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋า ก็ขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะจ้ะเนาะ ว่านั่นสู้ๆเนาะจ้ะเนาะ สาวหล้าน้อยก็สิสู้จ้ะพี่น้อง ก็บ่ถอดใจดอกจ้ะ เรื่องแค่นี้เนาะจ้ะเนาะ ทุกคนก็ต้องเคยผ่านละจ้ะ เรื่องอันอีมาหลอกกอกแกกจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ ก็อันเฮาก็ไปบ่ฮอดจอดบ่ถึงเนาะจ้ะเนาะ สาวหล้าน้อยก็เคยบอกอันทุกครั้งละจ้ะ บอกว่านั่น อันคลิปใดอันบางบ้านบางช่อง สาวหล้าน้อยก็ไปบ่ฮอดเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ ก็เวลามันต่างกันซะเหลือเกินจ้ะพี่น้องจ๋า ระหว่างเมืองไทยกับสวีเดนเนาะจ้ะเนาะ มันห่างกันจ้ะพี่น้อง มันห่างกันตั้งแต่ 6 ชั่วโมงเนาะจ้ะเนาะ อันถ้าเกิดว่าอัน 6 โมงเช้าอยู่นี่เนาะจ้ะเนาะ กะ 6 โมงเช้าอยู่นี่กะเที่ยงวันอยู่เมืองไทยเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋า กะได้เวลาสาวหล้าน้อยไปทำงานแล้วเนาะจ้ะเนาะ 6 โมงเช้าจ้ะทุกคน กะมันต่างกันจ้ะ เพราะว่านั่นสาวหล้าน้อยกะบ่มีเวลาเนาะจ้ะเนาะ กะถ้าเฮาสิปลีกเวลามา อันเข้าแต่จ้องแต่เข้าไปอันกดอันติดตาม บ่แม่นจ้ะ กดชมช่องบ้านหมู่บ้านพวกซุมื้อ หมดเช้าหมดแลง เฮาก็บ่ต้องทำกินแล้วเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋า บ่ต้องทำมาหากินแล้วจ้ะ นั่งจ้องแต่จอโทรศัพท์หมดมื้อเนาะจ้ะเนาะ อันนั้นมันก็บ่แม่นแนวเนาะจ้ะเนาะ เฮาต้อง ชีวิตมันต้องอยู่รอดด้วยการทำงานเนาะจ้ะเนาะ บ่แม่นยูทูบจ้ะพี่น้องจ๋า ยูทูบก็อีกส่วนหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ เป็นอีกส่วนหนึ่งของชีวิตของ บ่แม่นงานประจำวันของเฮาเนาะจ้ะเนาะ สาวหล้าน้อยก็เว้าถืกหรือเปล่าก็บ่จักเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋า เพราะว่านั่นบางคนเพิ่นอาจสิบ่ได้เฮ็ดงานเนาะจ้ะเนาะ บางคนบางแม่บ้านหรือว่าบางคนเพิ่นอาจสิทำงานอยู่บ้านเนาะจ้ะเนาะ เปิดร้านขายของเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานอยู่เฮือนอยู่ซาน เพิ่นก็มีเวลาเนาะจ้ะ ส่วนนั้นเนาะจ้ะเนาะ สาวหล้าน้อยก็เข้าใจเพิ่นอยู่ เพิ่นมีเวลาหลายจ้ะพี่น้องจ๋า แต่ว่ามนุษย์ทำงานอย่างพวกเราๆจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ ต้องหาเช้ากินแลงคือกันล่ะจ้ะพี่น้องจ๋า บ่แม่นว่ามาอยู่เมืองนอกแล้วสิสบาย มันบ่แม่นเนาะจ้ะเนาะ ทั่วที่เข้าบ้านกะนี่ล่ะจ้ะ จั่งสาวหล้าน้อยให้เบิ่งอันเวลาเนาะจ้ะเนาะ เวลามันบ่พัดสา มันบ่แม่นจ้ะ เวลามันบ่จูนกันจ้ะพี่น้องจ๋า ถ้าจะให้จูนกันก็คือวันเสาร์และวันอาทิตย์เนาะจ้ะเนาะ นั่นเฮาก็มีเวลาอันแหน่จักหน่อยจ้ะพี่น้องจ๋า นำเข้าไปเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ นำเข้าไปตามเนาะจ้ะ มันก็จั่งซั้นล่ะจ้ะ ก็สาวหล้าน้อยก็ออกมาอธิบายแล้วเนาะจ้ะเนาะ ก็หวังว่าทุกคนก็สิเข้าใจนำเนาะจ้ะเนาะ ก็เพื่อนๆก็สิเข้าใจเนาะจ้ะเนาะ อันบ่โกรธบ่เคียดเนาะจ้ะเนาะ ว่านั่นเขามาแต่หาเฮา หาเฮา มันบ่แม่นดอกจ้ะ สาวหล้าน้อยก็อยากเข้าไปอยู่เนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าเวลามัน เฮาก็ต้องทำงานเนาะจ้ะเนาะ ก็พี่คนนั้นเพิ่นอาจสิบ่ได้เข้ามาเบิ่งคลิปตั้งแต่แรกๆ ที่ว่าสาวเหลือน้อยออกมาบอกแล้วเนาะจ้ะว่าอาจสิตอบคอมเมนต์ช้าเนาะจ้ะเนาะ ก็สิให้ไปบ้านผู้นั้น ไปบ้านทุกช่อง 500 กว่าช่อง มันเป็นไปบ่ได้ดอกจ้ะพี่น้องจ๋า ไปบ้านทุกหลัง สาวเหลือน้อยก็มีหมู่ 500 กว่า มีเพื่อนบ้าน 500 กว่าหลังคาเฮือนเนาะจ้ะเนาะ จะให้เฮาไปทุกหลังคาเฮือน มันเป็นไปบ่ได้ดอกจ้ะพี่น้องจ๋า บ่ซีเรียสดอกจ้ะเรื่องจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ แต่ก็ตกใจอยู่จ้ะ อ่านคอมเมนต์มื้อเช้าเนาะจ้ะ ตกใจอยู่ พี่ลาวเคยมาว่าสาวเหลือน้อยตั้งแต่ใหม่ๆ แรกๆ เนาะจ้ะเนาะ เคยมาว่าสาวเหลือน้อยก็ขอโทษเพิ่นไปแล้วเนาะจ้ะเนาะ ก็ห่างหายไปจ้ะพี่น้องจ๋า ก็ห่างหายไปเนาะจ้ะเนาะ สาวเหลือน้อยก็ขอโทษเพิ่นช่วงใหม่ๆ เนาะจ้ะเนาะ ว่าเข้ามา ให้แต่เพิ่นเข้ามาหาเฮาหลายมันบ่ดีเด้อ สาวเหลือน้อยก็เข้าใจอยู่จ้ะ ถ้าเกิดว่าให้แต่หมู่เข้ามาหา เฮาบ่เคยไปหาเพิ่นจั่งซี้ ระวังเพิ่นที่เอาเฮาออกจากเป็นหมู่เด้อจั่งซี้นะ เอากดซับสไครบ์ออกเด้อจั่งซี้นะจ้ะพี่น้องจ๋า ลาวก็ว่าจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ สาวเหลือน้อยก็ออกไปขอโทษเพิ่นแล้วเนาะจ้ะ งวดที่แล้วเนาะจ้ะเนาะ แต่โดนมาแล้วจ้ะ พอมามื้อเช้าอีกก็เว้าความเก่าอีกเนาะจ้ะเนาะ แต่ถ้าลาวออกไปโลดเนาะจ้ะเนาะ แค่เฮาก็เสียดายเพิ่นคือกันล่ะจ้ะพี่น้องจ๋า ถ้าเพิ่นบ่ เพิ่นอยากได้วิวมั้ง สาวเหลือน้อยก็บ่เข้าใจเนาะจ้ะเนาะ ก็บ่มีคนอื่นมาว่าเฮาดอกจ้ะ ช่องที่สาวเหลือน้อยไปกดติดตามแล้วบ่ได้กดหมากกระดิ่งสั่น เพิ่นก็บ่เคยมาว่าเฮาจักเทื่อเนาะจ้ะเนาะ ก็แต่ต่างคนต่างมีหน้าที่การทำงานเนาะจ้ะเนาะ ทุกคนจ๋า มีหน้าที่เวลาทำงานบ่คือกันจ้ะ หน้าที่มันต้องรับผิดชอบบ่คือกันเนาะจ้ะเนาะ ก็มันก็ต่างคนต่างจิตต่างใจเนาะจ้ะทุกคนจ๋า ต่างจิตต่างใจมากซะเหลือเกินเนาะจ้ะเนาะ สาวเหลือน้อยบ่ซีเรียสดอกจ้ะ ถ้าเพิ่นอยากเอาเฮาออกจากเป็นหมู่เป็นพวกก็ตามใจเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ ก็เฮาไปบังคับเพิ่นบ่ได้ดอกจ้ะ ขออภัยเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ ไปบ่รอดจอดบ่ฮอดก็บ่ว่ากันเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่า <coughs> ผู้ใดมีเวลาก็เข้ามาหากันเนาะจ้ะเนาะ ถ้าเกิดว่านั่น สาวเหลือน้อยมีเวลาก็สิเข้าไปจ้ะพี่น้องจ๋า แต่ว่านั่นเฮาก็ทำงานเนาะจ้ะเนาะ ก็ว่าเวลาส่วนนี้มันบ่ต่างกัน มันบ่จูนกันเนาะจ้ะเนาะ พี่ลาวก็สิมีเวลาหลายกว่าสาวเหลือน้อยเนาะจ้ะเนาะ ก็ลาวก็เฒ่าแล้ว <laughs> ลาวก็อาจสิอยู่เฮือนเนาะจ้ะเนาะ เป็นแม่บ้านจ้ะ บ่ได้ทำงานทำการเนาะจ้ะเนาะ ก็สินั่งเฝ้าแต่จอโทรศัพท์หมดมื้อหมดค่ำ นั่นละมั้งจ้ะ สาวเหลือน้อยก็บ่ฮู้นำเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ ก็ขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆ เนาะจ้ะเนาะ ที่ว่าเพิ่นมาว่าเฮาจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ ว่าน่ะ ฉันอีกคนหนึ่งเด้อที่ว่ากดซับตะไคร้ให้เธอจั่งซี้ ถ้าเธอบ่ไม่ไปยามฉัน ฉันก็สิเอา บ่แน่ฉันก็สิเอาเธอออก คล้ายๆ ประมาณนี้ล่ะจ้ะ สาวเหลือน้อยก็เอาแล้วแต่ ก็แล้วตามใจเพิ่นเนาะจ้ะเนาะถ้าเพิ่นจะเอาเฮาออกเฮาก็ไปบังคับเพิ่นได้จั่งใดเนาะจ้ะเนาะทุกคนจ๋าบังคับกันบ่ได้เนาะจ้ะเนาะใหญ่แล้วใหญ่ๆกันแล้วเนาะจ้ะเนาะ เฮาก็ต้องทำมาหากินเฮาจ้ะเลี้ยงดูพ่อแม่เฮานำเนาะจ้ะเนาะ ถ้าเฮาบ่ทำงานเฮาสิเอาได้กินได้ใช้เนาะจ้ะเนาะ